คุณนายนอนเลย
โอ้โห
โอ้โห ดูเด็ดดูเด็ดดูเด็ด
คุณนาย
อะไร
ผมว่านอนใหม่ดีกว่าครับนอนแบบนี้เส้นมันคุดหาเส้นยากครับ
โอ้
มีเส้นคุดด้วยเหรอ
คุดเส้นอย่างนี้เส้นจะคุด
โอ้โห
เรื่องมากจังเลย
ตาแข็ง
คุณนายนอนหงายนะครับเส้นมันจะลอย
แล้วเราจะแทงเป็นไง
นอน นอนแบบนี้เส้นจะเอี้ยวครับ
มีเส้นเอี้ยวด้วย
ผ่านไม่เทศเลย
เส้นแกนี่เยอะจริงๆ
หาเส้นลำบาก
อ้าวคุณดิ ลองลอง
นอนนอนนอน
โอ้โหกูไม่ไปไหนแม่
เฮ้
อยู่ตรงนี้
มึงมึงอย่าว่ามึงไปไหนเลยไอ้มือเปิงก็ไม่ไปไหนโอ้โห
อะไร
มึงฉี่ขาไป
ผมจะได้เลือกเส้นสบาย
พี่โด้งพี่โด้งแกทำเราระวังนะมือเปิงไอ้ตาเดี๋ยวมันคอยจ้อง
ครับ
ที่ผ่านนี่ก็ต้องตามไม่กับพริบ
แล้วแล้วนั่งตรงนี้เดี๋ยวไปที่มันเล็ก
อะไรอีกล่ะ
ฮะ
ไปดูนะเว้ยเดี๋ยวกูสอนจำให้แม่
ดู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 
อ๋อมันอย่างนี้นี่มือเปิงถึงมาตั้งตรงนี้เลยอ่ะ
เอามาทำเวทีอย่างนั้นบางทีมันเล็ก
แล้วทำไมกูอยู่เนี่ย
อ๋อ ไอ้นี่ประตูลม
ตูลม
มันจะมีสองแถบเปิดประตูลมเปิดประตูลมเคยเปิดไหม
เคยเปิดเปล่า
ประตูลม
เปิดไปไหม
ไล่ไล่ไล่มันจะไปถึงประตูน้ำ
มีด้วยเหรอเนี่ย
คุณนายคุณนายจะเกรงทำไมอ่ะ
ไอ้ดอง มึง กูเฉียวเนี่ย
โอ้ ก็บอกสอนมันนี่ประตูลม
เฮ้ย มึงจะมาบังมาทำไมล่ะ
อ่ะที่ผายกูก็ต้องอยู่
มาประตูน้ำไล่ขึ้นมาจะจะมาถึงประตูระบาย
ตูน้ำ โอ้ครับ
กดให้ดัง จะโล่ง
ทำไมดังหวบล่ะ
จะดัง ดังไม่ไอ้นั่นฟาดเงี้ยไม่ลง
โอ้ไม่โล่งไม่โล่ง
ประตูลมไล่ประตูน้ำประตูระบายกดให้ดัง
ตูน้ำตู ระบายโกดให้ดังหัว
ได้นะ
โอเคครับ
เออเออเออช่วยหน่อย
ลองดูลอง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 โอ๊ย
อ่ะลอง
เออ ไอ้นวลกับมือดักลิ้นกันนะเนี่ย
เออเออ
มึงนวดเก่งเหมือนกันนี่หว่าเออกูชอบกูชอบกูชอบเดี๋ยวตอนหลังมึงมานวดให้กูมาตึกกูให้มึงนวดสองร้อยเลย
ทำไว้ทำไว้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะเตะไหมอ่ะ
ลุกมาใหม่เนี่ย
แล้วมึงเตะกูไหมอ่ะ
ผมนวดไปเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ยเส้นมันจะงอ
โอ้เตะหมอด้วย
อ่ะตอนนี้นะ
ภาษาละพัด
นวดไปแล้วเดี๋ยวเส้นจะขมวดตอนนี้เราปวดทั้งคืน
กูมาคุยกับมึงก็ไม่ได้
นี่ยังไม่เคยเส้นขมวดมั้ง
ไม่ได้
ถามไม่ดี
อ๋อกูกินยามาแล้วหายแล้วอ่ะ
เขาเส้นขมวดเขาขาดงานไปคืนหนึ่งเลยอ่ะ
เส้นไม่คดเลยอ่ะของกูอ่ะ
อย่าลุกขึ้นมานอน
โอ้โห
เออ
ก็เปิดเวิร์กเอาให้มึงดูบ้างเอา เอาให้มึงดูบ้างเอาผายกูดูคนนี้เอา แบ่งมันแบ่งมัน ผายกูก็เพลินอยู่คนเดียว
มึงก็นั่งตรงนี้ดิเออให้มันดูบ้างเออ
กูก็อยากได้มั้ง
มึงก็
กูนึกแล้วเออถึงได้ย้าย
ปกติมันจะตั้งแถวนู้นแหละ
มึงก็นั่งดูตรงนี้นะให้มันดูบ้าง อ้าว
ไอ้ดงโอ้ไปไง โอ้แหลมแหลมเลยเนี่ย ไปไงดงไปไงดงโอ้แหลมเลยเพื่อน
จุก
อะ
หน้ากูเขียวไหมเนี่ย
เขียวที่อ่ะเขียวเนี่ยมึงเป็นไรล่ะ
จุก
จุกอะไรล่ะ
จุกไม่ใช่แกะจุก
โอ้ทางแกะตาแกะทำง่ายจุกสวรรค์จุกทวาร
นายหลบไปแม่
กูไม่หลบมึงก็เป็นผัวกูเลยไอ้ดง
จะเป็นอะไรผมนวดแล้วแต่เนี่ยผมจะหน้าให้เส้นเข้าที่นะเนี่ย
โอ้โหกว่ามึงจะฆ่าเสร็จกูก็ตายสิเลย
โอ้โห
จำได้จำได้ละ
กูเส้น
ไอ้ดงไอ้ดงไอ้ดง เดินตรง
สงสัยเส้นจะทำพิษซะแล้วล่ะครับ
โอเคนะ
จำได้ไหม
ยืนตรงๆดิ
เออ
เออตรงอยู่ยืนตรงๆ โอเคผมได้
ๆทะลึ่งนะเนี่ย
โทษนะครับคุณนาย
อ่า
เออ
โอ้โห แย่กูโอ้โหนี่แหละ
นี่มึงกะ มึงกะ แยกไอ้ถึงเก้าสิบองศาเลย
ไอ้โยงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้เด้งเนี่ย
กูไม่ไปไหนแล้วกะอยู่ดูสองคนได้นี่
มึงมานี่เขาอะไรไอ้เนี่ยเขาไม่ลามกธรรมดานะ
ทำไม
จบก็เปรตด้วย
โอ้ย
ไปไปไป
กูไม่ต่างให้นี่เลยไอ้นี่จังไร
อันนี้ประตูลม ประตูลม
เออ
ประตูน้ำ
เออ
ประตูระบาย
เออ
กดให้ดัง
โอ๊ยจะกดอะไรขนาดนี้เนี่ย
ดังแล้วดังพวบโลง
ไม่ฟิตนะไม่ฟิต
ไม่ฟิต
อ๋อไม่ฟิตได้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 
ได้
หัวดีเนี่ย
เออดีดี
โอ๊ย
เออ
เจ็บนะ
โอ้โหดังเลย
แน่นอนเว้ย
ไงเป๊ะ
โอ้ยหวานแหลมเที่ยวเดียวจำได้หมดเลยอ่ะ
ผมจำได้หมดแหละ
เออมึงนวดดังๆขาดัดตีนจะมั้ง แต่เนี้ยไปไม่อ๋อจะนั่งสบาย
โอ้โหดูปาก
นาน นานต้องเตะให้แม่ปากเป็นคุพราชอย่างนั้น ไง ทางพูด เอาละ ครับผม ผม
ก็ฟังรู้เรื่องเขาพูดอะไรอ่ะ
ฮะ
แกรู้เรื่องไหมน่ะเขาพูดอะไรแกรู้เรื่องเหรอ
ฮัลโหล
อ้าวแล้วก็ไปเข้าใจเขาได้ไงอ่ะ
กูก็เดาไปกับเขาน่ะ อ่ะ เฮ้ย
หืม
อีเที่ยวนี้อย่าเตะแถวปากไม่ช้อนแม่งคางเลยช่างพูดนะ
ผมขอโทษครับโอเคโอเค มานอน
โอ้โห เฮ้ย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 เกี่ยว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 
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
คุณนายทำอะไรเนี่ย
เกี่ยวเลยอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่ผลิตลงเรา
ไม่ทำไมอ่ะเพชรกูร่วงหมดเลยแตกไป
เออไม่เหมือนไอ้นี่เลย
กูจะไม่ทำไมเนี่ย
อ้าวนี่ให้ผมพลิกทำไม
ก็กูจะมีผัวพระเอก
อ่ะแล้วผมพลิก
มึงจะโจ๊กกูไม่เอา
คุณนาย
ทำไม
ลองได้ผัวโจ๊กดูมั่ง
เป็นไง
เย็นดีกว่าพัดลมอีก
เอาไงที่เจ็ด
ทำไม